ไปไปด้วยใช่ไหมนั่นน่ะพี่แบงก์ก็ใช่ย่อยแล้วบอกว่าเนี่ยเนี่ยน้องใบบัวเรียนไปหลายหลักแล้วเนี่ยเรายังมัวหลักนี้ยังผิดผิดถูกถูกอยู่เลยเซ็ง
เสร็จแล้ว ได้เขาหา
แม่พูดเลย
ย หาย
ยืมแล้วเหรอมันจะยืมอะไรกันเร็ววะโอ้จะรีบไปไหนวะ
บ้านแบมเหรอ
โอ้ จะรู้จะว่าไปเด็กเซนฟังก็ไม่ขี้เหร่นะจะเห็นใน
เหรอ
มาใหม่
ข้อมูล ข้อมูลการสอบอะแต่แต่
อยู่ไหนอยู่โรงเรียนหรือว่า
แต่คิดว่าเด็กคงได้เพราะไปเรียนพิเศษ ใช่ใช่เซนก็เซนฟังเซนฟังที่จะรู้แหละแต่เจ๊คิดว่าเด็กอะคงไปเรียนพิเศษมากกว่าคงไม่ได้ว่าจะได้จากโรงเรียนทั้งหมดหรอกเพราะมันได้อยู่คนเดียว <laughs> เข้าใจ ไม่ไม่ไม่ไอไอปหกอ่ะของปหกอะลืมไอมันเป็นคณิตของปสี่ปห้าปหกไม่รู้อ่ะแล้วมันมีชื่อนานๆจะได้เจอเด็กเซนฟังติดนะ นานๆจะเจออ่ะ นะแต่ถ้าเกิดเขาจะได้คณิต ใช่ใช่ก็คือ น่าน่าจะตัวเดียวกันอาจจะรู้เคมบริดจ์อะตัวเดียวกันแหละที่ที่ไอ้แบงค์สอบอะเจ๊ก็กะจะล่นให้แบมไปเรียนบ้าง อืมเดี๋ยวเราก็เก่งได้เว้ย
อ๋อที่สัญลักษณ์ไงแบม หลบมุม
ไม่คือสอบปีละครั้งจะรู้ คืออย่างปีหนึ่งปีเนี่ยเขาก็จะเรียน starter ใช่สอบวัดผลก็คือเรียนด้วยแล้วก็สอบหนึ่งปีสอบครั้งหนึ่งอะ
มันกลัวลงหมากัด
อย่างปีแรกเนี่ยปสี่
หมามากัด
กัดกระชังนี้
ใช่ป่ะ ไม่จะรู้กล้องเหรอ ไม่กล้องไม่กล้อง ไม่ไม่ไม่ ไม่มีสะท้อน
พ่อ
หมามียังไม่ได้เลี้ยงเลย
ไม่สะท้อนจะสะท้อนต่อเมื่ออะไรใส่สมาร์ทอก่อนเหรอ
ไม่เรียนกัดหมา
อืม ไม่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 สะท้อน
แม่ไปเถอะ เฮ้ยหมาน้อย
โอ้
แกลงมาได้ไง
แบม เบาๆแบมรู้เหมือนกัน ตั้งแต่หลังตรุษจีนรู้สึกอุ๊ยอวบจังวะ เบาๆเบาๆเดี๋ยวไปเสียเสียง ก็มองมันเมื่อวานตอนคืน แบมรู้สึกแบม รู้ว่ามันขึ้น
นี่ไง
เบาๆใช่ไหม เบาๆใช่ไหม อ๋อต้องเบาๆนะรักษาหน้านิดนึง
เอ๊ะ
เออ เอาเอาเอาอะไรตัวไหนไปใส่ไอตัวกล้อง
ไหนบอกว่าแบบได้ไง แบบไม่ได้เลย
มันรับที่เล็กๆไม่ได้
ถาม <laughs>
นะ
เออ อ๋อที่ถ่ายมาวันนี้ใช่ไหม แล้วแม่ไปด้วย